พี่น้องมื้อนี้หิมะตกมื้อแรกเลย หิมะตกวันแรก กุหลาบแข็งทักแข็งเนี่ย ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะเอาอันนั้นมาไว้ตรงนั้นจะซื้อดอกไม้มาไว้ หิมะตกวันแรกจะไปเอาแกกันค่ะเพราะว่ามักดอกไม้แห้งอากงอากาศเป็นเดี๋ยวให้เบิ่งอากาศฟังพุ่นเด้อ โอ้ยโคตรสวยสุ หิมะตกวันแรก จะไปเอาแกกันค่ะมัก เอาแกกันหาตัดต้นมนต้นไม้พวกนี้ล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังสิเขาตัดไปไว้ไป decorate ไงบ่เอาไป decorate ในบ้านเรา decorate เสร็จเราก็มีโอเอซิสหน่อยสักหนึ่งก้อน อ่าค่ะ แล้วก็ซื้อดอกไม้ทรงดอกไม้สดมาจัดตกแต่งก็ได้นี่แม่หนูนาจะไปเอาแกกันเห็นไหมมันมีความสวยงามเป็นตัวของมันเองนะเป็นตัวใครตัวมันนี่ค่ะความสวยงาม กุหลาบ ไปแล้วไปเอาแกกันกัน นะคะ อันนี้ก็จะทำหลังคาใหม่หลังคา หลังคา บ้านต่างประเทศหลังคาของเขาเป็นอย่างนี้แต่มันอยู่ได้หลาย หลายปีนะเป็นน้องหลายหลายหลายปี แอร์ก็มี โอ้ยธรรมชาติสวยสดงดงามซะเหลือเกิน จะไปเอา แกกัน บ้านหลังนี้ตะปุตะเป้ไม่ธรรมชาติ ก็สิหนึ่งเขาแล้วเอามาเอาเตากันพี่น้องเอ้ยเตา ไม้ก็ฟันฟันฟัน หวดก็โว้ยหวดเสียพ่อใหญ่เอ็นเดียไปซื้อให้ อันไม่อยู่เด้อพวกเจ้าจะเฝ้าเสียวหวดข่อยเด้อ <laughs> เอาเตาไปก่อนค่ะจะไปนึ่งข้าววันนี้นึ่งข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียว หม่องมาเอาแกกัน <laughs> คนมักดอกไม้ มันก็มีดอกไม้ตายแต่แค่ในนอนนอน เอาแกกงแกกันอยู่สิของเขามีหมดสวยๆทั้งนั้นเลย เราจะเอาต้นนี้ ไปด้วยนะคะ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงกระต่ายเจ้าของบ้านเก่าเขาเนี่ยเขาเลี้ยงกระตงกระต่ายอันนั้น ที่เก็บ หญ้าที่เก็บเงินเก็บหนี้ของ กระต่าย อ่ะ นี่แหละ มีความสุขเลยอยู่กับอันจังสิมันมันมีความสุขมัน บอกมาถึงมันแบบว่ามันธรรมชาติ เอ้ยมันโหยหา ช่วยสร้างน้ำบักกอนกระปุ้งกระแป้งของเขาที่ใส่อันใดอันใดเนอกแบบที่นี่ มา แกกันแก อันนี้ อันนี้ก็สวยเอาไปใส่ก่อนเอาไป สามต้นอันนี้ต้นมงต้นไม้พวกนี้มันไม่ตายนะพี่น้องนะดูสิใบของเขาก็ยังสวยสดงดงามเขาไม่ตาย อู้อันนี้ยิ่งสวย โอ้ยอันนี้สวยมาก perfect ซะเหลือเกิน อายา perfect เราชอบต้นไม้ที่สุดในปัตตภี ซื้อต้นไม้ก็ซื้ออะไรที่มันเป็นแบบว่า บอ เอาต้นที่มันใจเสาะเอาต้นที่มันทนทานเนี่ยมันหนาหนาวนะ ใช่ไหมดอกไม้เมืองนอกนี่มันทน มันเขาทนทานอีหลีเขาทนคัก พวกดอก ไอ้ ก็สิไปหนึ่งเท่า ไอ้บ้านตรงนี้แหละบ้านตรงเนี้ย ที่ พี่สาวไอเบียส พี่สาวไอเบียสเขาจะมาเช่าอยู่เพราะว่าปู่อยู่ที่เล็กสัน ปู่แกเป็นสปอนเซอร์ ของทีมอ่าฮอกกี้ ฮอกกี้ที่เล็กสันเนี่ยค่ะปีปีหนึ่งแกก็จ่ายปีละล้านโคนเป็นสปอนเซอร์แกชอบ ฮอกกี้มากปู่ถ้าแกไปอยู่ที่อุปซอลาหรืออะไรแบบนี้แกไม่อยากอยู่ แกอยากอยู่ที่นี่ ย่าก็เสียชีวิตที่นี่แล้วแกก็เลยอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พวกเราก็เลยพากันพากันขนขยงมาอยู่ที่เล็กสัน นี่แหละ ค่ะ โอ้พี่น้องมันคืออะไรตรงนั้นอ๋อ คนทำไมเป็นงู โอ้คนทำไมเป็นงูที่ไหนได้เป็น บ้านนก โอ้ยมันคืองูแท้คือคืองูเดี๋ยวข่อยจะพวกเจ้าเบิ่งเด้อต้นไม้ฟังปุ่น ฮ่าเบิ่งไกลๆก็ว่าเป็นงูเบิ่ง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  เจ้าเห็นบ่ใช่ล่ะบ่เห็นดอกมันไกลเนาะ เบิ่งเลยข่อยว่าเป็นงู ว่าเป็นงู เป็นบ้านนกอืม มันที่ jumping ของเด็กน้อยไงจำกระโดดจับตึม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 เพิ่นก็เลยมาเอาออกเอาออกแล้ว ก็เลยคิดว่าเพิ่นก็บ่เอาเหล็กออกจะเนี่ยเอาบ่เป็นหยังดอกเพิ่นเพิ่นบ่เอาเหล็กออกเอาไว้จังซี่ล่ะ <laughs> เอาสบายสบายตามที่ เพิ่นสะดวกสบายเราอยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่ร่วมกันแบบ อะไร ประมาณนี้แหละ ค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาน่ารักมากคนที่เป็น ที่ตุข่อยเซากับเพิ่นเด้ที่เป็นอ่าผัวเมียมีลูกหนึ่งคนน่ารักน่ารักนิสัยดีมากทั้งผัวทั้งเมีย น่ารักอีหลี แต่ว่าอย่างว่าเนาะผู้เฒ่าเนาะคนที่เป็นแม่ ผู้เฒ่าสไตล์ผู้เฒ่าก็สิโจ๊กโจ๊กเจ๊ะเจ๊ะมักเบิ่งอันนั้นมักเบิ่งอันนี้ ทีนะ แกก็บอก ถ้าแม่ฉันมา <laughs> ถ้าแม่ฉันมา ถ้าแม่เจ้าโอ้ยถ้าแม่ข่อยมาอันนั้นอันนี้เจ้าโทรศัพท์หาข่อยรถเด้อ เว้ากับผู้เฒ่าเป็นสิแหละ เราพยายามบอกว่าถ้าแม่กับพ่อข่อยมาเจ้าแจะพวกเจ้าให้พวกเจ้าโทรหาข่อยเลยข่อยจะได้โทรไปหาพ่อกับเมียข่อย สไตล์ผู้เฒ่า เห็นปะ จะทำใหม่ ทำสวยๆจะทำร้านอาหารของเราตรงนี้แหละน้อยๆเฉพาะครอบครัว ทำร้านอาหารของเราเองทำอาหารเป็นแบบมีหม่องเฮ็ดอาหารสบายสบายไหมไม่ต้องอะไรเอาแบบปกติบ้านๆธรรมดาของเราที่สะดวกสบายของเรา ปู่อยากกินอะไร ก็แค่นั่งแล้วก็จัดให้แก ลูกอยากกินอะไรก็จัดเอาเมนูให้ทำเมนูขึ้นมาอาหารมีวันนี้วันนี้ ปีหน้าก็จะปลูกผัก <laughs> ถ้าเขาให้เช่าต่อนะแต่นี่ปีต่อปี เช่าเขาเวลาไปไหนมันสบายไปน้องไปไหนมันสบายไม่ต้องมานั่งอะไรอยากเช่าไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ไปแล้วนะคะวันนี้จะไปนึ่งข้าวแล้ว จับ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  ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยๆ บ๊ายบายค่ะ เอฟ ซี